แล้วตรงนี้เรามันมี ให้น้ำอย่างเงี้ยมันไหลล้อมรอบ ครับ เพราะว่าเราเราจะได้ไม่ต้องไปไปรดน้ำเพราะว่าระดับน้ำมันสูง พืชมันจะดูดกินเองนะ ครับเพราะนั้นพอระดับน้ำมันสูงปุ๊บมันจะดูดกินเองแล้วตรงนี้เราก็เอาปลามาเลี้ยง
ปลามาเลี้ยง
เพราะนั้นน้ำเข้าไปแปลงเกษตรน้ำปั๊มน้ำไปให้เราใช้ปั่นไฟให้เราใช้พื้นที่ปลูกตรงนี้ก็ไม่ต้อง แล้วเราก็ปลูกไผ่เพื่อที่จะดึง คือ เหมือนกันแต่อยู่ที่น้ำ พอน้ำไหลไปแล้วก็ไปตั้งอีกฝ่ายหนึ่งก็ปั่นน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำ สายนั้นเป็นสายไฟ ไม่ฮะไม่ใส่ท่อน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าตัวชักน้ำ